นี่ขเข้าด้วยเลยก็ได้ลงแม่ไก่เหยียบหินเด้อระวังหิน đi luôn đi luôn đi luôn nha anh em này nè phải không